ครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็การเดินแบบ
อันนี้เขามีรองเท้าส้นสูงให้
ลูกๆคงภูมิใจมากที่พ่อใส่ส้นสูง
ได้เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวยเลยแล้วขาสั่นหมดแล้ว
ช่วงนี้เป็นไงโสดไหมครับ
เออมันก็ไม่ต้องมีแฟนก็ได้นี่แปลกมากเลยเป็นการโสดที่มีความสุขมาก
สวัสดีครับ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดัง วันนี้ผมมีนัดกับทายาทตำนานโอลิมปิกนะคะที่สวยและเก่งและยังมีผู้ติดตามกว่า ห้า ล้านคนซะด้วยครับ แน่นอนก็คือน้องเบสคำสิงห์ครับ วันนี้น้องบอกว่าอยากมาเรียนการเดินแบบที่นี่ครับ Muse by เมทินีครับเป็นสถาบันสอนบุคลิกภาพและการเดินแบบที่นี่ปั้นนางแบบและนางงามมาแล้วมากมายฮะเพราะฉะนั้นเหมาะมากๆเลย เรามาดูว่าวันนี้นะฮะน้องเบสจะมาสู้นายแบบเก่าอย่างผมได้หรือเปล่าในการเดินแบบ อยากรู้ก็ตามมา Let's go
Escape. Here's one for the lonely hearts, for the ones that fear the dark.
อยู่กับน้องเบสแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แมทธิว
เป็นยังไงบ้างจ้าโอ้ไม่เจอนาน
หนูต้องถามพี่แมทธิวว่าหนูเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพี่แมทธิวอะเจอหนูตั้งแต่เด็ก
โอ้โหเจอแต่เด็กแล้วเจอบ่อยมาก เจอกับคุณพ่อพี่บาสแล้วก็ก็คุกคีในสนามมวยแล้วก็ต่างประเทศด้วยก็เจอกัน
ใช่ค่ะ
จำไม่ได้เลย <laughs> ว่าว่าโตเป็นสาวแล้ว
เด็กมากอะตั้งแต่แบบอุ้ยน่าจะมัธยมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
จนเรียนจบแล้วค่ะตอนนี้
จริงจริงแต่จำได้นะตอนแรก ๆ ที่หนูเริ่มทำรายการหรือว่าทำทำอะไรเองอ่ะคุณพ่อก็คือก็ก็ก็ชื่นชมนะ
พ่อไปโม้โม้โม้ดีกว่า
ไม่ได้โม้มันเรื่องจริง
แบบเวลาเจอใครที่เวทีมวยก็จะไปโม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็ก็เขาคงภูมิใจภูมิใจเนี่ยเขาบอกเฮ้ยลูกสาวพี่โอ้โหเขาแบบเริ่มทำนู่นทำนี่เองแล้วนะอะไรเออ
หนูเริ่มทำ YouTube ค่ะประมาณอายุสิบเจ็ดตอนนั้นอยู่ม หกค่ะ
อ่า
ใช่ทำ YouTube
แล้วคอนเซปต์ในในแต่ละตอนของ YouTube ใครคิดใครเป็นคนคิดขึ้นมา
หนูเป็นคนคิดหนูมีรายการใหม่ด้วยนะคะพี่แมทธิว
เหรอ ชื่ออะไรครับ
คือชื่อรายการว่ารถรับผู้คือหนูออกรถปอร์เช่มา
อ่าฮะ
แล้วหนูก็เอารถปอร์เช่ไปรับผู้ชาย
โอเค
ก็เลยชื่อรายการว่ารถรับผู้ก็ให้หนุ่มโสดมานั่งแล้วเราก็จีบเขา
คุณพ่อโอเคไหมรายการนี้
โอ้ยไม่มีใครติเลยค่ะพ่อนั่งดูล่าสุดติดมาแรงแบบว่าคลิปติดมาแรงอันดับสี่อะไรเงี้ย
ไม่เคย อ๋อเหรอ
พ่อแบบดีใจมากอะไรเงี้ย
สุดยอดเลยคุณพ่อคุณพ่อเป็นคนแบบชอบนั่งดูของของเราเองปะ
ใช่ค่ะพ่อก็จะนั่งดูคอมเมนต์นั่งดูเรตติ้งให้ลูกอะไรเงี้ยใช่
จริงมะเนี่ย โอ้โห
แบบเวลามีข่าวดราม่าอะไรเงี้ยพ่อก็ดูนะคะ
อ่า
<laughs> เวลาเขาด่าหนูกันอะไรเงี้ยพ่อก็เป็นคนดู
เหรอแล้วคุณพ่อว่ายังไง
ใช่เขาก็ไม่ได้แบบมาบอกอะไรหรือมาคุยอะไรกับหนูนะแต่ว่าหนูว่าเขาก็คงเป็นมุมพ่อที่แบบจะต้องเช็คลูกอะเนาะลูกทำอะไรก็อยากจะรู้ไปหมดอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า อืม
เขาไม่ได้เก็บมาแบบมาพูดหรืออะไรเงี้ยถ้ามันไม่ดีอะค่ะ
ฮะ เข้าใจเข้าใจเข้าใจคุณพ่อสอนอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับเกี่ยวกับตรงนี้
พ่อบอกว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด
อ่าฮะ
ใช่ซึ่งแบบเออก็จริงเพราะว่าคนเกลียดเราก็มีจริงๆพอเราพอเราเข้ามาเราจะรู้ว่าเออจริงๆเราไม่สามารถเปลี่ยนคนเกลียดให้มารักได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
มีแน่นอนอยู่แล้ว อ่ะ อือฮึ
แต่เราก็ต้องโฟกัสกับคนที่รักเราเยอะๆแล้วเราจะมีความสุขขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อ
อันนี้คือพ่อืก็สอนอันนี้เราก็ได้เรียนรู้เองด้วย
ม ก็จริงก็จริงแน่นอนนะอ่ะถามเลยว่า ลูกนักมวยแน่นอนคุณพ่อไม่เคยผลักดันหรือว่าอยากให้เป็นนักมวยเหรอ
ตอนเด็กๆเป็นค่ะซ้อมแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบได้ขึ้นชกแต่ว่าซ้อมแบบนักมวยเลยนะคะแบบว่าวิ่งตอนเช้า
อ่า เหรอ จริงมาก
แล้วก็กระโดดยางอะไรเงี้ยล้อยางใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบซ้อมต่อยเป้าอะไรเงี้ยกระโดดเชือกอะไรเงี้ยซ้อมแบบนักมวยเลยใช่
เช้าบ่ายอย่างนี้เหรอ อืม แต่แต่คุณแม่ไม่อยากให้เป็นเป็นนักมวย
แต่แม่ไม่ให้แม่ก็เลยแบบว่าให้ไปเรียนรำไทยเรียนเต้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าโอเค
แบบหักดิบเลย
ช่วงนี้เป็นไงโสดไหมครับโสดไหมครับ
โสดค่ะ โสดได้ประมาณแปดเดือนมั้งคะ
แปดเดือนเหงาไหม
ไม่เหงาค่ะ
ไม่เหงา happy
ใช่แปลกมากเลยเป็นการโสดที่มีความสุขมาก
ใช่ไหม
ตอนเด็กๆแบบชอบมีความรักค่ะเหมือนวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็จะแบบชอบมีแฟน
อืม อ่า
เออพอเราผ่านจุดนั้นมาแล้วพอเราได้โสดอ่ะเราได้ทำงานมากขึ้นเราก็เลยชอบ
อ่าโอเค
เหมือนเราแบบว่าเออมันก็ไม่ต้องมีแฟนก็ได้นี่คือถ้าแต่ก่อนมีแฟนก็จะติดแฟนอย่างเงี้ยค่ะแต่ในความจริงถ้าเราโตขึ้นเราต้องแยกย้ายกันไปทำงานทำหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้ก็ได้เรียนรู้เหมือนกัน
ครับ อืม ดีมีเวลาทำงานเต็มที่
ใช
ลุย YouTube ให้ขึ้นไปเป็นสิบล้านซับแน่นอนอย่างเงี้ย
่ ใช่ใช่อันนี้ก็เลยแบบมาทำรายการใหม่อะไรเงี้ยค่ะได้แบบว่าเออได้มาออกรายการนู่นนั่นมากขึ้น
อืม ครับสเปคหนุ่มๆที่จะมาจีบเราเป็นยังไงฮะอนาคตอนาคตอีกไกลที่ยังไม่ต้องรีบมีแฟนคนต่อไปนะโสดไปก่อนแต่ถ้าสเปคไหนดี
สเปคเหรอ ชอบคนหล่อชอบคนหล่อ
แน่นอนอยู่แล้ว
ชอบคนหล่อชอบแบบสูงหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไทยๆเข้มๆหรือว่า
ได้หมดเลยนะคะ
ตีหรือว่าอ่าได้หมด
ได้หมดเลยอะไรเงี้ยแต่แบบเออให้ดูแบบหล่อดูสูงหนูชอบผู้ชายติดดินค่ะ
อ่า ชิวๆ ติดดิน
ชอบผู้ชายที่แบบสบายๆบ้านๆเวลาที่เราไปเข้าสังคมที่แบบเป็นไฮโซหรือคนรวยอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยอินค่ะพี่แมทธิวอาจจะเพราะว่าติดพ่อมาด้วยคือพ่อพ่อบาสก็จะแบบใช่ไหมพี่ที่พี่แมทธิวก็เขาจะสบายๆเราก็เลยแบบเวลาเราไปอย่างนั้นเราจะรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราอยู่ในจุดที่เราสบายๆอยู่ร้านอาหารง่ายๆกินง่ายๆเราจะแบบ
บ้านๆ อ่าพ่อก็ สบาย อื ม
happy อะไรเงี้ยก็เลยอยากได้ผู้ชายที่แบบเอ้ยเขามีความตรงเนี้ยสบายๆแล้วก็ไม่ติดหรูอะไรเงี้ยชอบอย่างนั้น
อืม แต่วันนี้นะฮะผมเริ่มกลัวแล้วแหละเพราะว่า Muse by เมทนีนะฮะปั้นนางงามและนางแบบมาแล้วมากมายครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็การเดินแบบจากโค้ชมืออาชีพที่นี่เขาแบบว่าไม่ธรรมดานะใช่
อืม ครั้งแรกเลยนะคะเคยไปเดินแบบแต่เราก็เหมือนถามพี่ๆที่เขาเป็นนักเดินแบบแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะถามว่าเดินยังไงคะแล้วก็ลอกพี่เขาเอาแต่ไม่เคยมาเรียนแบบนี้ค่ะ
อ่า นี่
แล้วก็ไม่เคยรู้ว่าบุคลิกตัวเองดีไม่ดีด้วยอะไรก็จะได้รู้วันนี้แหละแล้วหนูเรียนคนเดียวเหรอ
นี่ พร้อม
พี่แมทธิวก็เรียนกับหนูด้วย
จะดีเหรอทำไมอ่ะ
อ่ะพี่เมื่อกี้หนูเห็นพี่แมทธิวเปิดคลิปบอกว่าอะไรนะเป็นนายนายแบบเก่า
ในแบบเก่าก็ไม่ต้องเรียนแล้วไงโอ้โหเราแบบเรามาถึงขั้นนี้แล้ว
ไม่ได้ งั้นงั้นงั้นวันนี้พี่แมทธิวต้องเป็นนางแบบ
นางแบบ
จะได้ไม่เป็นจะได้ไม่เก่าไง
อ๋อเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหม
ใช่คือเรียนเรียนกับเบสเลยเออเนี่ยเขามีรองเท้าส้นสูงให้
ปัด อืม
<laughs> จริงปะเนี่ย คุณพ่อคุณแดดแดนนี่
โอ้โห สวยด้วยไซส์
น้องลูกๆลูกๆดูคลิปอยู่นะคะคุณพ่อค่ะ
ไซส์ ไซส์ใหญ่ด้วยลูกๆคงภูมิใจมากในวันนี้
<laughs>
ที่พ่อใส่ส้นสูง ลองดูครับอ่ะน้องเบสอยากให้ทำก็
ใช่หนูไม่มีเพื่อนเดินไง
ลุย เราถือว่าเป็นเป็นเป็นน้องน้องรักที่รู้จักมานานเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทำอะไรก็เดี๋ยวทำด้วย
เรียนคนเดียวมันเขิน ได้ค่ะ
เรียนไปด้วยกัน
เราจะใส่ส้นสูงแล้วเรียนไปด้วยกัน
เขาใส่ถุงเท้ากันไหม
เขาไม่ใส่ถุงเท้ากัน
เขาจะเอาจะมาส้นสูง
เฮ้ย
ว้าว ว้าวว้าวว้าวไม่ปฏิเสธของจริง
แล้วไม่ปฏิเสธด้วยนะ แล้วเคยเคยใส่มาก่อนไหมคะ
อ่าเคยใส่มาก่อนครับ
ในละครอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ในชีวิตประจำวันนี้แหละชีวิตประจำวันนี้แหละชีวิตประจำวันนี้แหละ โอเค
อ๋อ
พร้อมลุยค่ะ ไปเราไปหาโค้ชสอนการเดินแบบดีกว่านะจ๊ะ
ค่ะ
Let's go
If it's only for tonight, call me if it's only for tonight. Your hands on my body, 'cause my body's what you like. I'm down if you're down to get it now.
ก่อนอื่นเลยเรามาเดินให้ตรงเส้นก่อน เพราะว่าสองคนมีปัญหาใกล้เคียงกัน
สวัสดีโค้ชปิงและโค้ชแอนนี่ครั
สวัสดีคร บสวัสดีคั
สวัสดีคร
บสวัสดี
รับสวัสดี
ับสวัสดี
คร
ครับ
ครั
ับ
บ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า Muse by Metini ทำอะไรบ้างครับที่นี่
สถาบันของเราครับเป็นสถาบันที่สอนบุคลิกภาพพัฒนานางแบบพัฒนานางงามแล้วก็สอนทุกๆคนเลยครับที่ต้องการที่จะพัฒนา บุคลิกภาพของตัวเองครับผม
ไม่จำเป็นจะต้องอยากเป็นนางแบบหรือว่าอยากเดินแบบหรืออะไรอย่างนี้
ไม่จำเป็นครับจริงๆแล้วสถาบันของเราเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กที่มาฝึกเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพเพียงแต่ว่าที่เป็นนางแบบเป็นนางงามเยอะๆเป็นเพราะว่าภาพนี้เด็กที่มาเรียนเราสามารถนำภาพเอาไปใช้ได้
อ๋อเหรอ อ่า
มันแมสเพราะว่าเป็นการประกวดเป็นเป็นเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
อ่าก็จะก็จะมีแบบนั้นด้วย
ใช่
พี่เกดเนี่ยได้วางเครื่องมือ การจูนเข้าหาเด็กด้วยการแบบใช้เพลงใช้การเดินแบบมันสนุกมันมีอะไรให้ให้เรียนหลายแบบใช่ค่ะมันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยเข้าถึงกันได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็
อ๋อเด็กก็จะสนุก
ใช่แล้วก็
ปรับบุคลิกภาพพร้อมกับสร้างความมั่นใจไปในเวลาเดียวกัน
หลายๆคนเล่นโทรศัพท์จนนั่งหลังค่อมเป็นแบบนี้เลยห่รือเด็กบางคนสูงกว่าเพื่อนในกลุ่มก็พยายามทำตัวเองให้เล็กลงเท่ากับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันเลยทำให้บุคลิกเขาอะหลังค่อม
ใช
อ่า
เงี้ยเป็นอย่างเงี้ยครับเขาก็เลย
ฮะ
ใช่ค่ะ
พามาหาเรา
ที่นี่ก็แก้หลังค่อมอะไรอย่างนี้ได้เหรอคะ
ได้ได้ค่ะได้เลยเออว่างๆน้องที่บ้านว่างเอามาเรียนที่นี่ได้เลยค่ะ
อ่ามาเล่นมาเล่นมาสนุกก็ดีนะฮะแสดงว่าสอนมากกว่าการเดินแบบหมายถึงว่าสอนในเรื่องของการที่จะเข้าสังคมการพูด
มากกว่า
ใช่ค่ะใช่
คุยกันการแบบว่าเปิดเปิดใจเปิด
รวมไปถึง mindset ด้วยใช่
mindset ด้วยอืม
รวมไปถึงแบบมารยาทต่างๆด้วยอย่างเช่นแบบเรื่องรักษาเวลานี่คือสำคัญมาก
อืม
แล้วก็วินัยในการทำงาน
โอเค
โอ้โชคดีนะวันนี้หนูมาตรงเวลา
วินัยในการ ใช่เออ
อ่า <laughs> นี่มาสาย ช่วยปรับหน่อยช่วยปรับหน่อย สมมุติว่าเด็กมาคนหนึ่งอ่ะสมมติลูกผมมาสองคน มาที่นี่ Muse วันแรกจะจับทำอะไรบ้างฮะ
แล้วปล่อยให้เล่นเลยครับ
ไปเล่นเลย
ให้น้องชินก่อนอะไรเงี้ยเหรอคะ
ให้น้องได้รู้สึกว่า
อ่ะที่นี่ปลอดภัยสำหรับเขา
เฮ้ยตรง ใช่ตรงนี้คือ safe zone สำหรับเขาแล้วระหว่างที่เขาเล่นพูดคุยกัน
อ่า
เราก็เริ่มสอดแทรกข้อมูลที่เราจะต้องสอนน้องเข้าไปเรื่อยๆครับ
แล้วคนที่อยากคนที่อยากมาต้องเตรียมพร้อมแบบยังไงบ้างคะแบบรองเท้าพกมาอะไรยังไง
อ่าใช่อันนั้นอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่จำเป็นจะต้องเตรียมนะคะ แต่ว่าในในช่วงแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่ามันจะเป็น step step ต่อ step ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีพัฒนาการมีเลเวลที่มันต่างกันไปเรื่อยๆใช่
เตรียมใจมาอย่างเดียวครับ แล้วก็กำเงินมาหาเรา
ต้องลดหุ่นมาไหมคะแบบลดหุ่นมา
ไม่ไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลยเดี๋ยวที่นี่ลดให้
คือแบบอวบหรืออะไรอย่างงี้ก็มา
เดี๋ยวที่นี่ลดให้เอง
จริงมีลดให้ด้วยเหรอคะ
ที่นี่ที่นี่เราเราจะมีแบบว่าบอกมากกว่าครับ ไม่ได้ว่าลดแบบพยายามให้เขาลดเราเราแค่ถามเขาว่าคุณมอง
เขามั่นใจแบบไหน
ใช่เขาคุณมองเป้าของคุณอะในอีกหนึ่งปีข้างหน้าสองปีข้างหน้าเป็นยังไง
อ่า
ถ้าเกิดว่าเขามองว่าเขาอยากเข้าวงการบันเทิง หรือเขาอยากเป็นนางแบบ ถ้าเกิดว่าเขากำลังมีน้ำหนักที่เยอะอยู่เราก็บอกเขาแค่ว่าให้เขาดูแลเรื่องตรงนี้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 อะไร
อ่
รูป
อย่างเงี้ยครับ
าโอเคพอมีออกจอไปมันก็ดูแบบว่าอ่านั่น
ร่าง
ใช่
นี่นิดนึง
ใช่ครับผม
โอเคสอนหลายอย่างมากเลยฮะแต่สำหรับวันนี้
ค่ะ
เราสองคนจะเรียนอะไรดี
อ่
อะไร
เขา
<laughs>
ดีอะไรดี
บอกว่า
า
เขาเขาจะสอนแบบดูบุคลิกเราก่อนนะพี่แมทธิวแล้วเขาค่อยสอนนะ
อ่า อ่าฮะ
ตะกี้เหมือนจะเห็นแล้วเออ
เหรอ นี่
เขาเดินกันอะเขาดูเราอยู่
ยังไง ยังไงเนี่ยเขาดูเราอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ
ใช่
หนูเก่งเลยเมื่อกี้ตายแล้วเดินยังไงดี
เก่งเหมือนกันเนี่ยเนี่ยใส่ส้นสูงเก่งสนุก
นี่ไงบอกแล้วมาที่มิวส์ธรรมดาไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวต้อง เออมันมันต้องมาแบบ
ไม่ได้
เห็นไหม
นี้
มันจะได้อะไรพิเศษลง
ไม่ได
งั้น
้
ไป
แล้วให้ให้โค้ชลองวิเคราะห์หน่อยได้ไหมคะว่าถ้าเบสกับพี่แมทธิวเรียนเนี่ยต้องปรับอะไรยังไงที่มันเป็นจุดจุดบอดอยู่ตอนนี้
ธรรมดาไม่ได้ เรื่องการยืน
อ่า
ค่ะ
เนาะเพราะตอนนี้ก็ยังยืนอย่างนี้อยู่
อ่
อ่าเรายืน
ด้วยความแต่
า
เราตรง
แต่อย่างพี่แมทเข้าใจได้คือความเป็นผู้ชายเนาะเวลาแบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเกร็งช่วงหน้าท้อง
muscle ของผู้ชาย
พยายาม
ใช่
จะไม่เหมือนกับ muscle ของผู้หญิง
ผู้ชาย ใช่ผู้ชายจะ
อืม
ส่วนใหญ่ตัวจะค่อนข้างแบบ
ก้มลง
งุมนิดนึงอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เราก็จะมาจัดระเบียบร่างกายเออเห็นป่ะเห็นไหมมาแล้ว
อืม
แล้วเราแล้ว
มาแล้วอุ้ยมาแล้ว
เราต้องเดินอย่างนี้ตลอดเลยเห
นี่ สวย
มา
รอ
ขึ้นแล้ว
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อยู่แล้วใช่
มัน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 
ตลอด
มันคือการเป็นแบบว่า พอเราลงจากรถเราไปงานใช่ไหมเอาละ องค์ต้องลงแล้วต้องจัดระเบียบ
อ่า
ใช่
ร่างกาย
คือต่อไปเนี้ยนับจากนี้อ่ะคือทุกที่มันคือรันเวย์ไม่ว่าเราจะเดินจ่ายตลาดเราก็
อืม เราก็จะเดินแบบนี้ตลอดเวลา
เออเราก็ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเวลานึกออกไหม
ได้ ก็จะสวยตลอดจะสวย
ใช
ใช
ตลอดอย่างนี้
่ถูกต้องที่เราเรามีไม้ดัดเลย
่
อ่าจะเป็นอีกแบบห้นึ่ง
โอ
ใช่จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เอาไว้ขู่
ฝึกฝึกโพสเลย
ใช่ถ้าเกิดว่าทำไม่ดีใช่ไหมก็เอาไม้นั้นนะ
ใช่เขาอย่างนี้ปะ
ใช่ค่ะใช
ตีเลย
ไม่ใช่
่ใช่มันจะทำให้
ไม่ถึงกับขนาดนั้น
มันจะทำให้ posture เราแบบอยู่ในแกนกลางแบบสวยงามอ
ขนาดนั้น นี่ คือจัดระเบียบ
ใช่ครับส่วนของผู้ห่ญิงอะครับก็ง่ายๆเลยถ้าเกิดพูดแบบเข้าใจเลยนะเวลาเดินนะเอามาชี้เพดาน
า
อื
อ่
ม
อ่าแบบ
า
เออเห็นไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ธรรมชาติอยู่แล้ว
มาแล้วเออเออเออมาแล้ว
มันต้องแบบนี้มันต้องจอย
ใช่
อ๋
จอย
ใช่ใช่
อเทคนิคมีแค่นี้
ใช่ ใช่
แค่นี้คิดแค่นี้เลย
นะ
สบายแล้วโอเคเพราะฉะนั้นเราไปเริ่มเข้าคอร์สดีกว่าครับ
เริ่มเลยครับผม
You outside, away from the Just you and me together.
ก่อนอื่นเลยเรามาเดินให้ตรงเส้นก่อน เพราะว่าสองคนมีปัญหาใกล้เคียงกัน โอเค เริ่มจากลองเอาเราเอามือจับเอวก่อนครับ
อ่า
เอามือจับเอว
อ่าสร้าง balance ให้ตัวเองก่อน
อ่ะ แล้วยืนเท้าชิดแล้วกดหัวไหล่ไว้
ถูกต้อง เยี่ยมอุ้ยเห็นไหมได้เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม สวยเลยแล้วอ่ะแล้วลองก้าวเท้าเดินไปข้างหน้าค่ะยกเท้า
ดึงตัวมานิดนึงอ่านิดนึง
เริ่มจากยกเข่า เปิดเท้าก้าว
เยี่ยม
อ่าแล้วยังคง position นี้ไว้เหมือนเดิม
ก็จะล้มอยู่นะ
มันช้าไงมันช้า
อ่านั่นแหละครับ
ขาสั่นหมดแล้ว
ยกแล้ว
ไป
อ่ะแล้วลองเดินกลับครับลองเดินกลับมา
อ่ะกลับมากลับมากลับมา
ลองเดินกลับมาแบบเราอยู่บนแคทวอล์กเลย ยกไป
ไปฮึบเก้าไปฮึบ
เก้า หนึ่งสองสามหนึ่ง
เก้า
นี่เหรอ
สองสาม
ถูกไหมอะ
ยกเหยียดวาง
หนึ่งสอง
ยกเหยียดวางไปยก
ยกเหยียดวาง
วางไปยกเหยียดวางเยี่ยมยกเหยียดวางเยี่ยมยกเหยียดวางเฮ้ย
ยกเหยียดวาง วางอะยก ต้องเอวสวิตด้วยเออ
เฮ้ย ไปเออต่อยเวอร์เห็นไหม
เราจะมาทำให้พี่แมทธิวอะพอๆกับน้องเลยอ่าพี่แมทธิวต้องใส่สะโพกเข้าไปอีกเราลองมาเล่นผ้าดูไหมครับเดี๋ยวเราเอาผ้าให้ใส่นะครับ
คราวนี้ มีอุปสรรคเพิ่มวุ่นวายกว่าเดิม ไม่ใช่แค่เดินแล้ว มีผ้าด้วย
เราให้โจทย์แบบนี้นะ เดินไปโพสข้างหน้าเหมือนโพสที่เราสอนแหละแต่เราอยากจะเล่นยังไงก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสอนว่าอยู่ต้องโพสแบบนี้โพสแบบนี้มันจะเหมือนกับว่าทุกคนเหมือนออกจากโรงงานเดียวกันเหมือนกันหมดเราขอดูความความเป็นตัวตนของเราก่อนข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะมาจับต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 บให้มันเข้าที่ให้มันสวยขึ้นเออจับอย่างเงี้ยแล้วก็ตบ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 
ตบเลยนะโอ้โหโหดนะเนี่ย
Do with your broken heart, no matter what you think, you'll never ever get enough of love. Even if you don't know when.
สองคนนี้มงจะลงที่ใครคนดูก็น่าจะรู้นะครับ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วต้องเป็น น้องเบส วันนี้ถือว่าทำได้ดีมาก
ให้เลย
ส่วนของพี่แมทธิวเนาะเขาก็อุตส่าห์ยอมที่จะมาทำถือว่าทำได้ดี
ให้ใจให้ใจพี่แมทเลย
สู้เขาสู้เขาเฟียสเฟียส
ยืดไว้ยืดไว้
เออ เออ สู้เขาลูก สู้เขาลูก
Yeah.
ชื่อ
อ่า
เริ่มจากน้องเบสก่อนนะฮะก็วันนี้ถือว่าทำได้ดีมากจากคนที่แบบไม่เคยเรียนมาก่อนเลยแต่ด้วยความที่เป็นผู้หญิงขึ้นส้นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติไปได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไปได้เร็วกว่าคนที่ไม่ได้เป็นผู้หญิงจริงๆนะครับ
สำหรับแอนเน่นะบอกเลยว่าเปรี้ยวสะใจเข็ดฟันมากเออเออมาแล้ว ชอบชอบชอบ love love love
คิดไม่ไหว
เด็กปานเด็กปานเชียร์สุดๆแต่สิ่งที่เราเห็นเลยก็คือจากก่อนเรียนกับหลังเรียนเรื่องความมั่นใจคือแตกต่างเลยคือเห็นชัดเลยว่าคือคนเราทำอะไรด้วยความมั่นใจอะคือทุกอย่างมันจะออกมาดีแล้วมันดูธรรมชาติมากๆให้เลย
เด็กปั้น ส่วนของพี่แมทธิวเนาะด้วยความที่เป็นเป็นผู้ชายไม่เคยขึ้นส้นสูงเลยซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะขึ้นส้นสูงอยู่แล้วเขาก็อุตส่าห์ยอมที่จะมาทำเนาะถือว่าทำได้ดีนะครับประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งวันข้างหน้าจะหยิบรองเท้าส้นสูงมาใส่ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ <laughs>
สำหรับพี่แมทคือวันนี้แบบให้ใจให้ใจพี่แมทเลยเต็มที่มากๆคือรู้เลยว่ามันมันคือความยากลำบากสำหรับคนที่ไม่เคยใส่รองเท้าส้นสูงแล้วใส่รองเท้าส้นสูงเรียนตั้งแต่ต้นชั่วโมงยันท้ายคาบยันทำโชว์ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ยฉันไม่ไหวอะไรเงี้ยคือไม่เห็นไม่เห็น feeling นั้นเลยซึ่งบอกเอ้ยพี่แมทพักก่อนได้นะแต่พี่แมทแบบโอเคครับได้ครับสบายมากคืออันเนี้ยเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ที่รู้สึกประทับใจมากบอกเลยว่าถ้าซ้อมบ่อยๆนะปังแน่นอนค่ะ
สองคนนี้มงจะลงที่ใครคนดูก็น่าจะรู้นะครับ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วต้องเป็น น้องเบสวันนี้ถือว่าทำได้ดีมาก
ให้เลย
ส่วนของพี่แมทธิวเนาะเขาก็อุตส่าห์ยอมที่จะมาทำถือว่าทำได้ดี
ให้ใจให้ใจพี่แมทเลย
แน่นอนอยู่แล้วต้องเป็นน้องเบสเออ
ไม่หักปากกาเซียนแอนเน่เลือกพี่แมท
อ่า
What's on your mind? Seems like your feeling starts to fade out. The diamonds in your eyes.
จบภารกิจการเดินแบบในวันนี้เป็นไงบ้างครับสองคนนี้โอเคไหมฮะพอได้พอได้ไหม
เป็นไงบ้าง พอได้
พอได้ไหม
พอได้ไหมพอได้แต่ว่าจะไปทำงานไม่ได้ไม่ได้
ได้เลย ได้เลยได้เลยได้เลย
แต่ว่าสำหรับคนนี้ได้ค่ะ
เอาได้อยู่แล้ว
อ่
ได้
โอ้โหเขาแบบ
า
เลยได้เลยได้เลย
ว่ามีแบบ inner ที่ดีเราก็
ใช่
เราเน้น inner ไปก่อนค่ะผิดถูกค่อยว่ากัน
ได้อยู่สู้ไว้ก่อนนะเอา
ได้เลย
ตีมึนไปก่อน <laughs>
energy ไว้ก่อน จะดี
ถูกพี่แมทซ้อมใส่รองเท้าส้นสูงบ่อยๆพี่ดิ
แต่พี่แมทเขาน่ะต้องนายแบบ
แย่งงานพี่ลิกเลยนะ
โอ้โห
ไง
แย่งงานเลยนะ
เข้าใจเลยว่า
ไม่แต่สมัยนี้มันก็มีผู้ชายที่ใส่รองเท้าส้นสูงนะมันมียูนิเซ็กซ์นะเสื้อผ้า
หรอ
มีมีมี
สมัยนี้
มี
มีมี
มี
แฟชั่นโชว์สมัย
อ๋อ
แต่ก็เข้าใจเลยเวลาเวลาผู้หญิงบ่นเวลาไป
นี้
อ้อยเจ็บเท้า
ออกงานแล้วเอ้ยปวดขาปวดอะไรเฮ้ยใช่เหรอวะแค่รองเท้ามันจะปวดอะไร
แล้วเป็นไงฮะ
โอ้โหนี่ชั่วโมงจะยืนไม่ไหวแล้วเนี่ย
เนี่ยหลังจากนี้เราไม่สามารถบ่นคุณภรรยา
น่องปวดอะไร
เย
ได้แล้ว
บ่นไม่ได้แล้วบ่นไม่ได้แล้ว
้มีคนเข้าใจแล้ว
เข้าใจเลยแต่ขอบคุณมากเลยฮะที่มามาฝึกสอนกันแบบนี้ฮะสำหรับใครที่อยากจะมาเรียนที่นี่ครับต้องติดต่อใครที่ไหน
ยินดีครับผมยินดีครับ ติดตามผ่าน Facebook นะครับ Muse by Metini หรือ ไอ จี Muse by Metini หรืออยากจะทักสอบถามทักมาที่ ไลน์ Official S I Muse by Metini ได้เลยครับผม
นี่เลยจัดไปนะครับผมเราจะได้มีบุคลิกภาพแล้วก็วิธีการเดินแบบแล้วก็กล้าแสดงออกมากขึ้นเนาะ
ครับผม
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่าสถาบันเราไม่ได้สอนนางแบบนางงามอย่างเดียว
อืม
นะครับเราสอนเด็กให้ทุกๆคนเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น
อือฮึ
ผ่านการเดินแบบเพื่อให้มันสนุกสนานในการเรียนมากขึ้นเท่านั้นเอง
ครับ ซึ่งก็จะสอนหลายอย่างด้วยไม่ใช่แค่การเดินแบบ
ใช่ครับใช่ครับผม
นี่จัดไปนะครับผมขอบพระคุณมากครับคุณครูทั้ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สองคนครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โค้ชน่ารักมากเลยวันนี้ฮะสนุกสนานกันและสำหรับน้องเบสวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยที่มาอยู่กับเราที่นี่ครับมาฝึกได้ทักษะใหม่กลับบ้านไหมวันนี้
ขอบคุณเช่นกันค่ะยินดีค่ะ จบรายการนี้จ้างได้นะคะ รับงานเดินแบบ
นี่ เดินแบบต้องเข้า
เดี๋ยวถ้ามีติดต่อมาเดี๋ยวกลับมาอีกมาติวเข้มเลย
อ่าได้เลยได้เลย
มาติวเข้ม
<laughs> มีงานใหญ่ต้องมาแน่นอนนะครับสำหรับผลงานของน้องเบสช่วงนี้อะไรบ้างจ๊ะ
ก็ติดตามได้ใน YouTube เลยค่ะ คำสิง Family นะคะ ในโซเชียลก็เบสคำสิงค่ะ Follow ได้ค่ะ มีคอนเทนต์ต่างๆเยอะแยะมากมาย ฝากด้วยค่ะ
สุดยอดครับขอบคุณน้องเบสคำสิงห์แล้วก็ Muse by Metheny แห่งนี้ครับนี่คือรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังครับเจอกันได้ทุกวันศุกร์ครับสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปผ่านช่อง
โมโน twenty-nine ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ